เหตุดราม่าเสียงดังนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นเหตุ
อืม
วัดตีระฆังใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่ตี 4ปลุกพระไง
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โต
แล้วก็คอนโดก็นอนกันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ อืม
ก็เป็นเรื่องเรียกว่า สองช่วงเวลามาเจอกันใช่ไหม
อ่า
วัดนี่เขาอยู่มาเป็นร้อยปี
ถูก
คอนโดก็เพิ่งมาสร้างสัก 5ปี10 ปีแต่ก็
คอนโดเพิ่งมาสร้าง แล้วก็ทนไม่ได้ แล้วจะทำยังไง
ก็นี่ไง
อ่า
ก็จบนะ
จะให้วัดย้ายไปออกไปไหมหรือคอนโดจะย้ายออกไปอ่า
มันย้ายไม่ได้ทั้งคู่แหละก็ต้อง
อ่าถูก ก็ต้องต่างคนต่างอยู่
จำได้ว่าวัดก็ต้องเบาหน่อยก็พบกันครึ่งทาง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าดราม่าเรื่องเสียงดังเนี่ยนะเกิดขึ้นอีกแล้วครับคราวนี้เกิดขึ้นระหว่างโรงงิ้วนะฮะกับคอนโดมิเนียมหรูย่านพระราม
นี่
3ครับคอนโดนี้ชื่อว่าคอนโดบางกอกฮอริซันสาทรครับตั้งอยู่ในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย
ครับ
14 นะครับ
ครับ
ก็อยู่ติดกับศาลเจ้า ที่เขาอยู่มาเนิ่นนานแล้วครับเป็นร้อยปีครับเป็นศาลเจ้าจีนนะฮะ
โอ้โหโอ้โห ครับ
นี่อย่างที่เห็นในภาพฮะศาลเจ้าก็คือแถวนี้นะเนี่ยคนดูนั่งดูคิ้วส่วนที่เห็นมุมบนของจอภาพเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คือคอนโดมิเนียมนี้อย่างที่บอกครับบางกอกฮอริซอนสาทรเพิ่งสร้างมาเมื่อสักเพิ่งสร้างเสร็จมา3ปีก็
อืม ครับ
อืม
อ่า
คือแสดงว่ามีคนเข้าอยู่ประมาณสัก3ปีแล้ว
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าครับโรงงิ้วนะฮะที่นี่ครับเขาก็มีงานงิ้วพอดีเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดเจ้า
อืม
นะฮะเขาจัดงานงิ้ว5วัน5คืนครับ30มิถุนายนถึง4กรกฎาคมฮะแน่นอนครับ
อ่า
โรงงิ้ว
ครับ
ไม่เล่นงิ้วจะเล่นอะไรฮะ
นั่นเลยครับ
นี่ไง
อ่า
นี่ไงเล่นงิ้วฮะเล่นงิ้วนี่
พัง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 ป่ะ
หาดูยากนะ
อืมใช่
หาดูยากจริงๆนะฮะ
อุปรากรจีนฮะอืม
ใช่ครับเพราะว่ากว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จนานนะฮะแล้วก็คนก็ชอบดูนะคนที่เป็นคนจีนหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็
ครับ อ่า ก็เป็นความสุขเล็กๆ
เป็นความสุขครับแล้วก็เขาบอกว่า
เป็นวิถีชีวิตอะครับ
ไม่ได้เล่นทุกวัน
อ่า
งิ้วเนี่ยไม่ได้เล่นทุกวันนะฮะก็เล่นเฉพาะที่มีงานนี่แหละก็4
ครับ
5 วัน 5 คืนนี่แหละนะ
อ่า
เมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่า
มีเรื่องเลย
มีเรื่องนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง
อือหือ
ตำรวจเนี่ยก็มาบอกว่าให้คณะงิ้วเนี่ย เลิกประมาณ5 ทุ่มนิดๆนะคือขอให้แตะ5
ครับ
ทุ่มหน่อยนะครับแต่ว่า ทางคณะงิ้วก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเลิกก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหากับคนว่าจ้างอีก
เออ
สุดท้ายก็ต้องเอาตำรวจมาคุยเพราะว่าทางคอนโดเนี่ยเขาร้องเรียนไปไงโอ้โหเสียงดัง
อ้าว
เสียงดัง
อ้าวครับ
5 ทุ่มเที่ยงคืนดังปุ้งปังปุ้งปังไม่ใช่ดิแบบ
ไม่คอนโดด้วยไม่เก็บเสียงเหรอ
มันก็เก็บแต่ว่ามันก็ดังไง
ปกติมัน อ่า อ๋อ
มันติดเลยล้วงติดกันเลยอ่ะนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วก็เหมือนตกลงกันได้ว่าอ้าว4
ครับ
ทุ่มก็แล้วกัน
ครับ
4 ทุ่มกำลังดี
อืม
นะอ่ะบางคนก็ยังไม่ทันหลับอะไรเนี่ยนะ
เล่น
ครับ
อ่ะ
เล่นให้หัวค่ำหน่อย
เล่นหัวค่ำหน่อยจากเล่นทุ่มหนึ่งก็มาเริ่ม6
อืม
โมง
6 โมงกว่าเล่นเลยมืดเล่นเลย
ใครจะไปดูล่ะ
ยังไม่ทัน6 โมงก็เล่นแล้ว
6 โมงได้กว่าคนจะเดินออกจากบ้านไปอ่าอ๋อ
ก็เล่นแล้วเขาก็เล่นเลย ก็มีดูกันเองช่วงนั้นชั่วโมงแรกเพราะว่ายังไม่มีคนมาไง
ครับครับ ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วก็ เล่นไปบอกว่าจะเลิก4 ทุ่มครับก็จะเริ่มฮะ
อืม
จะเลิกอยู่แล้วครับปรากฏว่าคงจะมี ลูกบ้านของคอนโดเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจอีกฮะ
ครับ
ตำรวจก็ขี่มอไซค์มาหาเลยครับเมื่อคืนนี้นะฮะ
อ่า ปฏิบัติหน้าที่อ่า
บอกว่าเลิกก่อนได้ไหมทางศาลเจ้าก็ไปคุยบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกแล้วเพราะตอนที่คุยเนี่ย 3:55 นะเขาบอกงี้นะ
ครับ
แล้วก็ตัดฉากที่ไม่สำคัญออกไปเยอะแล้ว
อืม
แล้วมันจะถึงตอนจบแล้ว
อืม
อ่า
ไม่จบไม่ได้เดี๋ยวคนดูเนี่ยจะติดใจไงไม่รู้ว่าพระเอกนางเอกจะได้กันไหมหรืออะไรยังไงต้องขอให้จบ
อ่า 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 ใช่
สุดท้ายแล้วครับ
แล้วถ้าไม่จบเนี่ยใครจะรับผิดชอบเนี่ย
ไม่ยอม
อ่าไม่ยอมอีก
ตำรวจไม่ยอมให้เลิกเลยโอ้โหสุดท้ายเถ้าแก่นี่ต้องขึ้นไปขอโทษคนดูเลย
โอ้โห ครับ
นะบอกว่าขอโทษด้วยเพราะว่าถูกเจ้าที่บ้านเมืองเนี่ยห้ามจริงๆนะทางโรงงิ้วเขาก็ยืนยันนะเขาทำถูกต้องนะฮะก่อนจะเล่นเนี่ยเขาก็ไปขออนุญาตสันติบาลก่อนว่าจะมีการใช้เครื่อง
อืม
เออใช่ถูกต้อง
ขยายเสียง บางครั้งปิดถนนปิดซอยพวกนี้นะเขาขออนุญาตหมดนะครับแล้วก็
ครับ
อยู่กันมาเป็นร้อยปีฮะแล้วเขาไม่ได้จัดทุกวันเมื่อคืนนี้วันคืนสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ทนฟังอีกนิดเดียวมันจะเป็นไรนะประมาณนี้นะในความรู้สึกเขานะ
เออ
จริง5 ทุ่มก็ยังไม่ดึกนะ
เนี่ยฮะ อันนี้4 ทุ่มด้วยนะ
คนกรุงเนี่ยสำหรับคนกรุงเนี่ย
โอ้คนกรุงเทพ
แล้วคนคอนโดเนี่ย
ตีสองตีสามเดินอยู่เลย
โอ้คนรุ่นใหม่ทั้งนั้น
อ่า
นะไม่มีอะ2 ทุ่มนอนอะผมว่านะอาจจะมีเหมือนกันนะอาจจะน้อยอะ
ครับ อ่า
อืม
ใช่ใช่น้อย
แต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ น่าจะคุยกันได้นะเพราะอย่าลืมว่าคอนโดหนีไม่ได้
ครับ
ถูกไหมมันสร้างไปแล้ว
โรงงิ้วก็หนีไม่ได้เหมือนกัน
โรงงิ้วก็หนีไม่ได้เขาอยู่มาเป็นร้อยปี
โอ้โห
แล้วโรงงิ้วมันก็จะต้องมีเรื่อยๆแหละ
ครับ
นะไม่อาจจะไม่มีทุกวันแต่ก็เดี๋ยวจะมีงาน ตรุษจีน
อ่า
ศาสตร์จีนพวกนี้ก็อาจจะมีงานรื่นเริง
อ่า แล้วถ้า
จะทำยังไงเนี่ย
อันนี้5 วัน5 คืนถูกไหมถ้าเจอทัก15 วัน15 คืนจะทำไงเนี่ย <laughs> ทะเลาะทุกวันมั้งเนี่ย
งาน <laughs> แล้วงานอะไร
คุยกันดีกว่า
มันจะ
ครับ
จัดเยอะขนาดนั้น
อืมอ้าวไม่แน่นะฉลองฉลอง
คุยกันดีกว่า
ครับ
นะก็พบกันครึ่งทางนะก็ลงเยอะก็อาจจะเนี่ย4
ครับ
ทุ่มนะกำลังดี
อ่าอย่าให้เกิน4 ทุ่มนะครับ
นะ
อืมก็ว่ากันไปนะครับ
นี่ฮะเรื่องนี้ก็คอนโดบางกอกฮอริซอนสาทรครับนี่ฮะ
ครับ